กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับช่อง KRAI Channel เฮ้ย เอาแก้ KRAI LINE นะครับทุกคนก็โอเคทุกคนแม่งเข้าไปเล่น Azar แบบเจอแบบไอ้เด็กอะเด็กแบบอะไรเด็กดื้ออะไอ้เหี้ยเด็กดื้อต้องโดน โดนแล้วทุกคน <laughs> เติมด้วยเติมด้วยโดนอะไรดี โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนก็โอเคอย่ารอช้า ไปดูกันเลยดีกว่า
แล้วเรียกพี่อ่ะเรียกพี่อ่ะโอ๊ยแต่ตอนเราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องวะเออนั่นแหละ
โอ้ย โอ้ดัดฟันไม่ค่อยพูดเรื่องรู้เรื่องแล้วใส่ดีเทนเดอร์มันจะไม่รู้เรื่องยิ่งเหรอ
ไม่นั่นไงมันก็พูดแบบพูดไม่ค่อยชัดอ่ะ
อ๋อโอเค อ่ะเรียบเรียงคำพูด1 2 3ไม่ได้ยินเสียงแล้วฮัลโหลไม่ได้ยินเสียง
เรียกเราพี่อ่ะคิดว่าเราอายุเท่าไหร่
236
มี อ่อน
หยอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยเน็ตเธอไม่ดีหรือเน็ตเราไม่ดีวะเนี่ยทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเธออะ
น่าจะเป็นเด็กเรามากกว่าเนาะ
เออเธอเข้ามาใกล้ๆหน่อยฮิโอ้โห แม่ง
ให้ทายว่าอายุเท่าไหร่
21
โอ้โหอายุไม่ถึง20แต่อยู่หลักสิบแต่ไม่ถึง20
อ้าวเหรอ
ใช่
11
19จบเลยนะทีนี้
เรา
เดี๋ยวไม่กลับเก่ง
เราทายอะไรไม่ค่อยถูกเลยวะ
เดี๋ยวทายกลับบางวัยอายุเท่าไหร่ น่าจะอายุ21ไหม
20อ้าวค้างอ้าวมืดไอ้เหี้ยไฟเอ้ยไฟดับ จุ๊บปุ๊บ
เออไม่มีดำเปิดแสงอยู่
เอาเหี้ยค้างเครื่องหมดอ้าวหมดกัน
โอ๊ย
กว่าจะเจอคนที่คุยด้วยอ่ะโอ้โหมันยากขนาดไหนเธอรู้ปะ
ไม่รู้
ก็ เยี่ยม อย่า
เรา
อย่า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 
ขอโทษนะพอดีว่าเรากวนส้นตีนนิดนึง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราเป็นคนกวนส้นตีนนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นิดเดียวใช่ไหมล่ะ
นิดเดียว ใช่แค่นิดเดียวเราเป็นคนกวนส้นตีนแค่นิดเดียว
เออเรารับได้เรารับได้เฮ้ยเธอชื่ออะไรอะ
โอเค เราชื่อก็ตามข้างบนนี่แหละข้างบนบอกว่าอะไรก็ชื่อนั่นแหละ
อะไร กิ๊กกิ้วสยิวก้อยอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่ใช่
อ่า
ไม่เคยได้เปลี่ยนชื่อเลยโอ้โหตายเถอะแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อกันนะทีนี้
ก็เราไม่รู้อันนี้เธอแม่งฟังเพลงนี่เปิดให้อะไรอะข้างบ้านอะไรด้วยใช่ไหม
ไม่เราเปิดเบาๆ
เบาๆแต่เราไม่ได้ยินแจ่มเลย
เอ้าเบาๆจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าระดับเท่าไหร่
อ่าฮะ
สแกนหน้าดูสิ
ผมตายอ่ะพี่อิวพี่อิวไอดอลไอดอลเลยพี่อิวเนี่ยพี่อิวเนี่ย
เนี่ย เปิดแค่นิดเดียวเนี่ยแค่นิดเดียว
ไอดอลไอดอลเลยนะพี่อิวเนี่ย
เราก็ชอบฟังนะอิวสลิกอะ
ทำไมเธอชอบตามเราอ่ะ
อะไรเราชอบก่อนป่ะเราฟังตั้งแต่เราอายุ7 ขวบอะ
อ้าวเหรอเราฟังตั้งแต่เราอยู่ในท้องอ่ะ
แม่เปิดให้ฟังอะ ใช่ไหมทำไมต้องขิงเราด้วยอะ
ใช่ ก็คือแบบ
ทำไมต้องขิงเราด้วย
แม่
ขาไม่ได้เหรอ
ไม่แม่เราใส่หมวกอิวสลิกแล้วก็อย่างเงี้ยโจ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 
เคเลย number one
เอ้ยจริงหมอยังอัดวิดีโอตอนกำลังคลอดเราเลยแล้วแม่เรากำลังคลอดแล้วแม่เราก็อย่างเงี้ยโจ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 เป็นพี่อิวอ่ะ จริง
number one อะ
<laughs> ธรรมดาที่ไหนอะยอมแพ้ที่ไหนอะเราอะ
เออ
เออ
เข้าไปเซ่
เอ้ยจุกรู
โอ้ย เดี๋ยวพิมพ์ก่อน
พิมพ์ว่าอะไร พิพิธภัณฑ์
รู้ได้ไง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงธรรมดา
รู้ได้ไง
คนมันเก่งก็อย่างนี้แหละไง
เราพิมพ์จริงๆ
เป็นไงโอ้โหอ้าวรออะไรปรบมือ
โอ้โหถึงขนาดต้องตบมือเลยเชียวคนเรา
สุดยอดบ้าเราอ่ะ
ไม่
นะเฮ้ยเธออยู่จังหวัดอะไร
ให้ทายว่าอยู่จังหวัดอะไร เราพูดได้สามภาษาภาษาโคราชภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสาน
โอ้ยอย่างอีสาน อย่างนี้ต้องเป็น
อีสานจังหวัดอะไร
โคราช
ไม่
ขอนแก่นอุดร
ถ้าเกิดพื้นเพเลยอ่ะเราเกิดอุบลใช่
อุบล เป็นไงแม่นอีกแล้วกูอ่ะ
แล้วเราก็มาอยู่ ลพบุรีแล้วก็มาทำงานอยู่สระบุรี
อ่า อ่าฮะเฮ้ยทำงานเหรอ
ใช่ทำงานแล้วเราขี้เกียจเรียนมากเพราะเราเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อ่ะ อ๋อแล้วก็ทำงานดีกว่าทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานก็เป็นพนักงาน
เซฟ
โรงแรมรีสอร์ท
อ๋อเฮ้ยเราไปทำด้วยเดี๋ยวเราเป็นพนักงานโรงแรมรีสอร์ทด้วย
จะทำหน้าที่อะไรเรา
โบกรถไงโบกรถเข้ามาในรีสอร์ทไงเราอะ
โอ้ number one เลย
<laughs> ก็เนี่ยก็เราก็ไปยืนข้างหน้ารีสอร์ทไหม ใครอยากซี่กันก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ
อะไรก่อนอันนี้เป็นที่พักเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวมาถ่ายรูป
อ๋ออ๋อไอ้เฮ้ยเข้าใจผิดก็บอกว่ารีสอร์ทแล้วเราก็เข้าใจอีกแบบนึงสิ
อะไรก่อนรีสอร์ทกับม่านรูดมันคนละอย่างกันนะ
เราขอโทษเราผิดไปแล้ว
โอเคเราไม่ให้อภัย
โอเคโอเคเจอหมัดก่อนได้แล้วกันอ่ะจริง
แน่จริงก็มาดิก็มาดิครับใครเขากลัวที่ไหน
คุยคุย อ้าวคุยกับหมัดปะล่ะเอาไหม
มันหมัดด้วยคนละหมัดแลกกันเลย
เอาปะล่ะอยากได้ อยากถอดเหล็กไว้ก่อนกำหนดนะเนี่ยเธอรู้ปะ
แล้วก็เป็นคนตัวส้นตีนแบบนี้แหละ
แล้วเคยเจอ
น้องเราชอบบอกว่าเหล็กที่ดัดแค่งัดแค่เปล่าน้องเราชอบพูดคำนี้
อ้าวเหรออันนั้นเราไม่ต้องงัดเลยเราเลาะออกทั้งปากได้เลยอ่ะ
โอ๊ย ขนาดนั้นเลยเชียว
ครับผมเราเก่งไหม
คือเราต้องกลัวไหม
โอ้ไม่ต้องกลัวก็ได้แต่ถ้าเกิดเจอเธอเจอเราของจริงเธอก็นั่งร้องไห้อ่ะ
โอเคเลยเคลียร์ number one
ไงเรายอมใครที่ไหนอ่ะ
อ่ะเราก็ไม่ยอมใครนะ
เฮ้ยอย่าทำเป็นเก่งนะไอ้น้องสาว
เราไม่ได้ทำเป็นเก่งเราเก่งจริง
ไอ้น้องสาว
โอ้ ขออนุญาตขำ ขออนุญาตขำได้ไหม แล้วอะไรนี่ไม่มีอะไรทำหรือไง
ว่างครับผม
อ๋อว่างไปหาเล่นกงเล่นเกมไป
ใช่ เราไม่เล่นเกมอะเล่นหน้าเธอได้แล้ว
อ๋อก็มาดิครับ แลกกันคนละหมัด
อยากใส่เดี่ยวผู้หญิงอะพอดีห้าวพอดีเก่งกับผู้หญิง
นี่เก่งกับสตรีและคนชราไง
ใช่เราเคยเก่งกับผู้ชายเว้ยเตอแบบฟันกรามหลุดไปสี่ซี่เลยเราต้องใส่ฟันปลอมไว้อะ หลังจากนั้นเราก็เก่งกับผู้หญิงอย่างเดียวเลย
อ๋อใช่ไหมแต่ผู้หญิงบางคนก็โหดนะ
ใช่ครับ อ้าวเหรอ
จริงผู้หญิงบางคนก็โหดนะ
แบบ แบบเตะฟันหน้าหักสองซี่ไหม
อาจจะโหดกว่านั้นนะ
เอาเหรอเฮ้ย
ฟันอาจจะหลุดแบบสี่ห้าสี่อะ
เฮ้ย
number one เลยอะ
เฮ้ย
อีหยัง
เฮ้ย จักแล้ว
ได้คือกันเลย
เว้ยคือกันเลยคือกันเลย
คือกันบ่
บอ
โอ้แล้วแต่
เบอ เลี้ยวแต่เด้
กระซาง
สร้าง
กระซางบ่มืด
เบอ สร้างมัน บ่เว้านำบ่เว้านำบ่คุยนำ
เออ บ่บอกนะกูบ่ต้องเว้าไม่ใช่กับไป
บ่เออไปไสก็ไปซะ
เราเคยเจอเด็กพูดคำนี้ด้วยเราบอกว่า ไปซะบ่บอกนะบ่ฮักล่ะบอกสิไปใส่กับไป
เออ
เออ
จังไหนจังไหนต่อ
โคตรเจ็บเลยตอนแบบสิไป้ใส่กับไป
โอ ย ไปไสก็ไปโอ้
อู้ย
ห้องวะห้องบ่
บอก
บ่โอ้ยเก่ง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 เอ้ยให้ว่าเป็น
ใครก็เป็น
เก่งคัก
เก่งขนาด
บุญแล้วพุ่นแล้ว
ถามจริงอายุเท่าไหร่
บ่บอกครับ
โอ้ยกูอยากหูกันไหนตัว
เออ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 อยากคุยไม่อยากคุย
ไม่ทำไมกูส้นตีนจังวะ
เออบ่เด้อบ่ได้กวนเด้อ
เว้ย
หยางคู่บาห้วยห้วยห้วยให้ห้วยให้อยู่น่ะ
ถามจริงร้อนป่ะแถวนั้นอะ
บ่ครับบ่ฮ้อน
ไม่ใช่คือบ่หอนแถวนี้คือหอนก็ตายเลย้
โอ ยบ่ฮ้อนที่นี่บ่ฮ้อนเย็น
เย็นบ่
แม่นครับ
อ๋อโอเค
อยู่เมกาอยู่เมกาครับ อยู่เมกาเด้นี่
โอเคโอเค number one
โอเคป่ะ
โอเคโอเคเลย
ปวดหัวปะปวดหัวปะ
ปวด นั่งไปนั่งมาหิวข้าวเฉยเลย
ปวดหัวปะ คุยนำปวดหัวปะ
หัวจะปวด
หัวจะปวดนิ่ง
ปวด
เฮ้ยมาพูดภาษาอีสานเราพูดไม่รู้เรื่องเราฟังไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ครับผมต้องพูดภาษากลางเท่านั้น
อ๋อโอเคเลย
ครับ
ได้
ครับครับผม
แต่ฉันจะพูดกลางให้
ฉันนี่ฉันคุณเธอ
ฉันคือภาษาโคราชได้เลย
ฉันข้าวอะนะ
ฉันไม่คุยกับแกละ
เอาฉันก็ไม่คุยกับแกแล้ว
เอ้ย
แกอย่ามาง้อฉันนะแกอย่ามาง้อฉันนะ
โอ๊ยฉันไม่ง้อใครหรอกฉันง้อใครไม่เป็น
นั่นไง เธอง้อใครไม่เป็นไง
ใช่ฉันก็ง้อใครไม่เป็นคือกัน
นั่นแหละเธอถึงไม่มีแฟน
อะไรก่อนเราไม่เคยเป็นฝ่ายง้อนะเราเป็นฝ่ายถูกง้อตลอดอย่ามาอย่าหาทำ
ดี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 โอ้สุดยอดอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเราอันนั้นนะไม่ใช่ว่าเรา สวยหรืออะไรเราเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองไง
อ๋ออ๋ออ๋อคือฉันถูกเสมออย่างเงี้ยเหรอ
ก็ มันก็มีส่วน ใช่ฉันถูกเสมอคนอื่นต้องผิด
ฉันไม่มีวันผิดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฉันไม่
ถ้าเป็นเรานะ
แล้ว เป็นคนผิดฉันก็ต้องเป็นคนถูก
ถ้า เอาเหรอถ้าเป็นเราเราให้คุยกับหมัดอย่างเดียวถ้าทำอย่างเงี้ย
โอ้ เคเลย
หมัดแค่นั้นแหละไม่ง้อด้วยหมัดเท่านั้นหมัดซ้ำเข้าไปอีกอ่ะ
โอ้
อืม
เคเลยเค number one
โอเคปะล่ะ เคยเจอ
ฉันจะไม่คุยกับแกล่ะ
เคยเจอปะล่ะคนแบบนี้เคยเจอเปล่า
ก็เคยเจออยู่อะเนาะ
เออแบบไม่ง้อให้กินหมัดอย่างเดียวอ่ะ
แล้วเราก็ไม่ง้อแกหรอก
แล้วก็ไม่ง้อเธอหรอก
โอเคเราก็ไม่ง้อแกหรอก
ใช่
แล้วเราก็จะหนีแกไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราหิวข้าวมากๆเลยเรายังไม่ได้กินข้าว
โอเคไว้สรุ่น
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม